ก็ต้องกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้อยู่กับผมครับ ALEX ครับผม ก็หลังจากที่ห่างหายกันไปเนิ่นนานครับ ได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะ เนื่องจากว่า ไม่สบายแล้วติดเรียนอะ มาในคลิปนี้มีสาระครับผม มีสาระแน่นอนนะหลังจากที่คลิปแม่งไม่ค่อยมีสาระเลย นะ วันนี้มารีวิวปืน Pointblank ครับ เป็นปืน AUG ของ Thailand Championship 2016 นะฮะซึ่งออกมาได้นานอยู่เนาะเดือนที่แล้วใช่ป่ะ
ใช่ใช่
เดือนที่แล้วใช่ป่ะ ก็
ไม่นานแล้วนานนานแล้วแหละแต่เขาเพิ่งมาลดราคา
อ๋อ <laughs> เรามาตอนนี้อยู่แล้วใช่ป่ะ ตอนลดราคาอะช่วงเซลล์เรียกช่วงเซลล์ ก็ลักษณะภายนอกครับ ค่อนข้างที่จะสวยเป็นลายไทยเลยแบบ สวยมากนะครับ แล้วก็มันไม่ใช่ปืนย้อมแมวครับ เป็นปืนแบบว่า ไม่ใช่แบบว่ามาแต่งลายปุ๊บแล้ววางขายครับ มันเป็นปืนที่เพิ่มประสิทธิภาพในความแม่นยำถึง 2% ครับ ซึ่ง AUG ธรรมดาเนี่ยจะ 48 นะครับ ไอ้ปืน AUG ของ PBIC 2016 จะเป็นความแม่นยำเป็น 49 นะครับ ซึ่งเพิ่มมา 1% แต่ว่าตัวนี้เพิ่มมาถึง 2% นะครับ แล้วก็รีวิวหมดเลยนะ เซตทั้งเซตเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูกันในเกมเลย ว่ามันจะเฟี้ยวขนาดไหน จัดไป <coughs> ก็ตอนนี้เป็นช่วง ลดราคานะ ไปซื้อกันได้ครับ 400 บาทนะ ได้มา 30 วันก็ถือว่าคุ้มอยู่นะ ได้ KISS Super V แล้วก็ AUG 30 วัน แล้วตัวละครอีก 30 วันนะครับ แล้วก็พวกไอเทมอีกนะครับ ดูลักษณะภายปืนก็สวยนะครับ แล้วก็ เรื่องกล้องนะครับ ย้อมมาเหมือนกันนะ กล้องสวยมากเป็นลายไทยชัดแจ๋วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการยิงกันดีกว่านะ การยิงต้องบอกเลยว่าแม่งตรงสัสๆฮะ โอเค ก็เอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะ เรื่องกระสุนก็ 45 นัดเหมือนเดิมนะครับ แล้วเดี๋ยวเรามาลองยิงคุมกันดู ตรงเอาเรื่องเหมือนกันนะ ถือว่าตรงนะ ถือว่าตรงมากเลย มันบวกความแม่นยำมานะครับ โอเค ลักษณะภายปืนก็ประมาณเนี้ยฮะ ก็คือเพิ่มความแม่นยำผมว่ามันนิ่งกว่าปืนธรรมดานะ มันนิ่งกว่าปืนธรรมดานะครับ เป็นลายไทยแบบไทยๆสวยมากเลยโอเคเรามาลองเรื่องความแรงครับ โอเคเดี๋ยวผมจะอยู่มานี่มานี่มานี่ ยืนประมาณนั้นเดี๋ยวผมจะอยู่ระยะก็ เย็บอีกได้ปะ มาทดสอบเรื่องหน้ากากด้วยนะครับหน้ากากของน่าจะเป็นของทศกัณฐ์นะมีสี่ตา มีเขี้ยว น่าจะใช่มั้งครับ อันนี้ไม่รู้นะสืบมามั่วเหมือนกัน โอเคเดี๋ยวลองดูนัดหนึ่งครับ แตกเลยเหรอ
แตกแตก แตกมันไม่เหมือนหน้ากากกะโหลกเลยเว้ย
มันไม่กันหัวเหรอ
มันกันแค่อะไรนะ
แต่ความแรงเท่าเดิมใช่ปะ
เท่าเดิมเท่าเดิม
มันกันอะแล้วมันเพิ่มอะไรอะหน้ากากอะ
หน้ากากมันเพิ่ม พี่อย่าไม่จะสกิปไปด้วยดิเอา
มันเขาก็เห็นเขาบอกว่ามันเพิ่มเรื่อง ป้องกันไม่ใช่เหรอ
ไม่ไอ้ป้องกันเรื่องการยิงเอ้ยเพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าหัว เพิ่มเปอร์เซ็นต์เข้าหัวกับอะไรวะ defense เหรอ
แต่ผมว่ามันก็สวยมากเลยนะ ก็เดี๋ยวยิงผมหน่อยเดี๋ยวไปลอง เดี๋ยวไปเจอปืนคิดกัน ต่อไปเป็น KISS Super V ฮะปืนนี้ต้องน่าจะเป็นไฮไลท์ของปืนนี้เลยนะ เช่นเดียวกันครับผมก็จะเป็น ย้อมกล้องมาด้วยนะครับสวยมากเลยแล้วก็ใส่จุกมานะครับ ใส่ไซเรนนะอย่าไปเรียกภาษาชาวบ้านใส่จุกใส่จุก
ใส่เลเซอร์เว้ย
ไม่เชยชิบหาย <laughs> ใส่จุก แต่ภาษาบ้านผมเรียกกันนะ
มะนาวเหรอ
ซึ่ง เดี๋ยวเรามาลองเรื่องความแรงครับผมว่ามันก็น่าจะดุร้ายเหมือนกันนะเซต
ต้องยิงทีละต้องยิงนี่คน ลองปืนไปใช่ไหมฮะ
ลองเป็นดิ
เออ
โอเค เหมือนเดิมนะ ไม่โดน นัดเดียวเช่นเดียวกันวะ แล้วหน้ากากมันเพิ่มเรื่องอะไรอะ ดู เรื่องความตรงก็ได้อยู่นะความตรง ก็ถือว่าลั่นออกเร็วเหมือนกันอะ แรงด้วย แล้ว กระสุนค่อนข้างที่จะเกาะกลุ่มกันนะ ถือว่าลั่นหัวได้ดีมากมาอีกตัวหนึ่งมา ลองดูว่ามันจะกันไหมลองเราไปยืนสุดนู่นเลยลองไปยืนสุดนู่นเลยสุด ที่ผมยืนอะ สุดนู่นเลยอะ ไปยืนสุดนู่นเนี่ย อยู่ปะเนี่ย นี่มานี่ เนี่ยยืนสุดนี่ไว้เดี๋ยวลองยิงข้ามฝั่งกันไม่จะตายป่าวะ นัดเดียว ไป กูถอยเองก็ได้วะ ไม่โดนหัว นัดเดียวเช่นเดียวกันอะ ซึ่งไม่รู้เหมือนกันว่ามันหน้ากากมันเพิ่มอะไรนะน่าเขาบอกว่าเพิ่มป้องกันอะไรประมาณนี้ป่ะ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเรื่องหน้ากากนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปศึกษาแล้วมา บอกให้นะครับผมเรื่องปืนนี่ผมว่าค่อนข้างที่จะ น่ากลัวเหมือนกันนะ เรื่อง น่ากลัวเหมือนกันนะ โอเคเดี๋ยวไปลองยิงสักตัวสองตัวในเดธแมทกัน มาดูความน่ากลัวของ AUG Thailand Championship ครับ โอ้ แม็กหมด ค่อนข้างที่จะนิ่งนะปืนนี้แล้วก็ลูกเยอะนะฮะถ้าผสมก็ใส่ไอเทมเพิ่มลูกกระสุนนะครับ จะค่อนข้างที่จะเฟี้ยวเงาะเลยอ่ะ มาตรงๆไว้สักตัวเลย โอ้ยไม่โดนหัว โอ้ยเนี่ยแหละ ค่อนข้างโกงครับปืนนี้ แรงด้วยนะ มาขึ้นบนขึ้นบน โอ้ยหลอยหลอยหลอย โอ้ย เดี๋ยวลองกับ เจ้าคิดซูเปอร์วีมั่งนะครับ จะเข้าตา โอเคเดี๋ยวลองกับคิดซูเปอร์วีมั่งครับ โอ้ยเอาเรื่องเหมือนกันนะ <laughs> สองปืนนี้นี่ โอเคนะครับ What the fuck ยิงไม่ตายเลย จริงผมเล่นคิดไม่เป็นนะ <laughs> ผมไม่รู้ว่าเล่นไง เล่นเป็นคนเล่นคิดไม่เป็นครับจริงๆนะผมสามารถจะเล่นแต่อาร์คนะครับ มันเล่นแต่อาร์ค A3 ครับก็เลยเล่นไม่ค่อยเป็นครับ ไหนวะ โอ้ยหัวมาแล้วหัวมาแล้ว หลอยหลอย อุ้ยมา มันมา โอ้ยหน้ากากหลุดโอ้ยหน้ากากช่วยชีวิต อุ้ย <laughs> เล่นไม่เป็นนะคิดบอกเลยบอกไว้ตรงนี้เลยว่าเล่นไม่เป็นนะเล่นคิด ดูดิไม่โดนเลยอะ เล่นคิดไม่เป็นนะครับ ทำไมจะเล่นแต่อาร์คครับ ว้า อย่า เล่นไม่เป็นครับผม อุ้ย เอ้า โอเคสลับปรับเปลี่ยนกันไป มาอาร์คบ้าง เทพอาร์ค ไม่โดนเลยบ้า มาครับมีมา โอ้ย what the fuck อุ้ยใจเย็น เการอเล่น หลอยตูดผมวะ โอ้ยติดเมาส์ติด โอ้ยไม่โดนหัวไอ้บ้าเกือบตาย ไอ้บ้าเอ๋ย อาร์คมันดีนะ แรงดี <laughs> อุ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้ว อ้าว ก็ประมาณดีแล้วกันนะครับสำหรับ เซตของ PB Point Blank Thailand Championship 2016 นะครับผมเป็นลายไทยสวยงามครับ แล้วก็ถูกด้วยคุ้มด้วยนะครับ 30 วันนะ ถือว่าเล่นได้ตั้งเดือนหนึ่งนะครับ คลิปนี้คงมีสาระ <laughs> แล้วก็หลังจากที่รีวิวติดค้างไว้นิดนึงนะเรื่องการยิงตะกี้ไปก็ดูไปนิดๆหน่อยๆนะครับ ก็ ก็ตะกี้เพื่อนมันเข้าซ้ำพอดีฮะก็เลยโอเคเอาแค่นี้พอแล้วกันก็ น่าจะได้เห็นความดูเดือดของมันแล้วแหละ ซึ่งถ้าเอาจริงๆเนี่ย คือมันก็คุ้มเหมือนกันนะต้อง2กระบอกต้อง2 เดือนนะครับ ก็คุ้ม เลยนะครับก็เดี๋ยว ก็ยังไงถ้าชอบก็กดไลค์ด้วยนะครับถ้าไม่ชอบก็กดไลค์ได้ครับผมไม่ว่ากันครับ ก็ ยังก็อย่าลืม Subscribe ให้ผมด้วยนะครับโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม